โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะครับผม วันนี้มาอยู่กับช่อง Wutzy Story นะครับผมวันนี้ผมจะมาสอน ทำกล้องติดหมวกกันน็อกนะครับผมแบบราคาถูกๆเลยแหละ ไม้เซลฟี่2อันนะครับแล้วก็ เทปพันเกลียวนะครับ โอเคครับทำอย่างไรก็มาดูกันเลยครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยนะครับผมขั้นตอนแรกนะครับก็คือเนี่ยถอดน็อตออกมานะครับผม ถอดออกมา เลย เดี๋ยวแป๊บนึง ไม้เซลฟี่นี่ก็คือแบบผมเพิ่งสั่งมาใหม่ๆเลยนะแต่ว่าผมไม่ได้ใช้ มันไม่ตรงรุ่นไงเนี่ยดูสายเดี๋ยวมันของ iPhone ชัดๆเลยคุณผู้ชม ของ iPhone ชัดๆเนี่ย นะ ถอดน็อตออกมาครับท่านผู้ชม ปึ๊บจะมี ตัวเมียแบบนี้หลุดมันจะหลุดออกมาแล้ว วางไว้เลยแล้วเราก็นี่ครับ เอาแต่ตัวนี้ออกมาตัวนี้ไม่จำเป็นเอาไปครับทิ้งไป เดี๋ยวขออนุญาตทำการถอดก่อนนะครับ ถอดออกมา อันนี้เก็บ ไป แต่แค่2ตัวนี้นะครับผมเสร็จแล้วใช่ไหมเราก็ทำการประกบกันนะครับประกบกันอย่างเงี้ย เดี๋ยวนะประกบกัน อย่างนี้เลย นี่อย่างเงี้ยโอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเอามีดสักแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับผมแล้วเราจะทำการแกะเทปพันเกลียวกันนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแกะแป๊บหนึ่งนะครับผม เทปพันไม่ใช่เทปพันเกลียวดิเทปพันสายไฟนะครับผมเนี่ย เทปพันสายไฟเอารุ่นไหนก็ได้ครับไม่จำเป็นต้องเป็น 3M เราก็ ประกบไว้ครับอัน2ตัวนี้ ประกบไว้ แล้วก็ เทปพันเกลียวออกมาครับ ขออนุญาตทำให้มันเสมอกันก่อนนะ เสร็จแล้วก็พันเลยครับผม พันเลย เดี๋ยวผมขออนุญาตพันสักครู่หนึ่งนะครับผม เสร็จแล้วตัดเลยครับผม ปึ๊บนี่ ได้แล้วฮะของเรานะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับผมก็คือการติดใส่หมวกกันน็อก ครับ เดี๋ยวนะครับ นี่ครับ หมวกกันน็อกเราก็คือเจ้าตัวนี้นี่เองนะครับ เราจะทำการเกาะใส่ตรงนี้นะครับผมขอบตรงนี้นะ ตัวนี้เกาะใส่เลย ปึ๊บใช่ไหมเอาเราดันไว้ครับเราดันไว้ เราจะดันไว้นะครับ แล้วก็ดึงมันลงมานะครับผม เสร็จแล้วฮะ ที่ติดหมวกของเรานี่ได้แล้วครับ เนี่ยเห็นไหม เป็นไงบ้างครับผม เดี๋ยวขออนุญาตใส่แป๊บนึงนะ แต่ว่าข้อเสียคือจะปิดไม่แน่นนิดนึงนะครับผม ปิดไม่แน่นนิดนึงนะครับ แต่ว่าก็ใช้ได้ดีเลยทีเดียว โอเคครับทุกผู้ชมผมลืมบอกไปนะครับผมสำหรับใครที่กลัวมันตกนะครับผมก็เอาเทปพันข้างในก็ได้นะครับผมมันผมนะครับเห็นไหมครับ พันข้างในอ้อมๆกันมาเลยนะครับผมสัก 3-4 รอบนะครับผมให้มันแน่นๆครับ กันตกครับผม ครับแค่นี้เลยครับแล้วเราก็ไปดูช่วงทดสอบกันเลยนะครับผม โอเคครับผม สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมโอเคครับ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผมบ๊ายบาย